สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกห้า นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันนี้นะครับเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์เมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะครับผมให้เด่นไปที่หกและก็เจ็ดนะครับฟันไปที่เจ็ดนะครับ ผลนะครับสี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับในส่วนของเด่นสองตัวนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับห้า แปด หนึ่ง ก็มาที่ห้าบนแล้วก็หนึ่งล่างนะครับ ต่อไปผลดาว วี พี นะครับที่ผมให้ แนวทางไว้นะครับผมให้เด่นไปที่เจ็ดและก็แปดนะครับ ผลนะครับแปด ห้า หนึ่ง อ่าแล้วก็เจ็ด สองนะครับ ก็เข้ามาที่แปดหลักร้อยนะครับแล้วก็เจ็ด หลักสิบล่างนะครับแล้วก็เข้าคู่เจาะเจ็ด สองตรงๆนะครับสำหรับ แนวทางผลของดาว วี พี นะครับเมื่อวานเข้าเจาะสองตัวอีกแล้วนะครับสำหรับหุ้นดาว วี พี นะครับ ในส่วนของเด่นสามตัวนะครับก็เข้ามาที่สองหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ ถือว่ายังเก็บได้นะครับในส่วนของเด่นของหุ้นดาวโจนส์ดาว วี พี นะครับในส่วนของดาวโจนส์ในส่วนเด่นสองตัวหลุดไปนะครับ มาเข้าแค่เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาห้าแล้วก็มาหนึ่งนะครับ ดาว วี พี นะครับ ดาว วี พี มาทั้งเจ็ดแล้วก็แปดนะครับแล้วก็เข้าตัวเจาะ ตัวเจาะเจ็ด สองล่างนะครับตรงๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในแนวทางของวันนี้นะครับขอให้แนวทางเดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หุ้นดาวโจนส์กันเลยนะครับ แนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับที่ผมคำนวณได้นะครับวันนี้เด่นสองตัวนะครับ คำนวณได้ที่สาม และก็สี่นะครับผมฟันไปให้ที่สามนะครับ ชุดคู่สามนะครับก็จะได้ที่สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า แล้วก็สาม แปดนะครับ ชุดคู่สี่ก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สี่ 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 ห้า แล้วก็สี่ แปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับ คำนวณที่ห้า สาม แปด หก สาม ห้า แล้วก็เก้า สาม ห้านะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณที่ห้า แปด แล้วก็หนึ่งนะครับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่สาม ห้านะครับ แล้วก็สาม แปดนะครับ ในส่วนของชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวนะครับฟันไปให้ที่เก้า สาม ห้านะครับ ต่อไปนะครับ แนวทางของหุ้นดาว วี พี นะครับ ในส่วนของเด่นของดาว วี พี นะครับ เด่นสองตัวนะครับผมคำนวณได้ที่สี่ และก็ห้านะครับ ผมฟันไปให้ที่ห้านะครับ ชุดคู่สี่นะครับก็จะได้ที่ สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะครับ ชุดคู่ห้านะครับ ก็จะได้ที่ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับของดาว วี พี นะครับก็จะได้ที่หนึ่ง ห้าเก้า แล้วก็สอง ห้าหก แล้วก็ห้า ห้าเก้านะครับ ชุดสามเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับของหุ้นดาว วี พี นะครับคำนวณได้ที่หก สอง เก้านะครับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ห้าเก้านะครับแล้วก็ห้าหกนะครับ แล้วก็สี่เก้า สี่หกด้วยนะครับในส่วนของชุดสองตัวนะครับ ชุดสามตัวนะครับผม ฟันไปให้ที่ หนึ่งห้าเก้านะครับในส่วนของ ชุดสามตัวนะครับ ก็สำหรับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์วันนี้นะครับ ก็ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ แนวทางทั้งหมดผมสรุปมาให้แล้วนะครับในบรรดาหลายๆสูตรนะครับที่ผมคำนวณไว้นะครับผมสรุปมาให้ ก็ขอให้แนวทางนะครับเดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ก็ย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับ แนวทางนะครับเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางของทางช่องเรานะครับ ถ้าถูกใจแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอให้เฮงๆรวยๆเช่นเดิมนะครับในวันนี้แล้วก็ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ